ละครคืนนี้กันบ้างครับเมืองแก้วเป็นไงคุณผู้ชมกำลังพีคเลยไหมล่ะ
อา
แล้วคืนนี้นะสงสารพี่น้ำผึ้ง ณัฐริกาโดนัท
อาทำไมครับ
เดี๋ยวไปดูโดนบัตรสนเท่จนได้ครับ
โอ้โฮ
นะฮะบอกเลยครับว่าเธอคนนี้เนี่ยกำลังโดนผู้ไม่หวังดีนะจับตามองอยู่กล่าวหาว่าเธอนะแอบไปพบกับผู้ว่าเมืองอย่างพี่แจ๊บเพ็ญเพชรเป็นการส่วนตัว
ครับ อ๋อ
ซึ่งงานนี้พี่น้ำผึ้งก็อึ้งไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองแอบไปเจอผู้ว่ามาจริงๆ
ครับ
นี่แต่เราไม่ spoil นะว่าทั้งคู่เจอกันอะคุยกันเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆมีคนเอาไปซุบซิบนินทาอีกตามเคยโดนัท
ซึ่งการเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยนะครับแล้วโดนจดหมายสนเท่ห์แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากๆเลยนะครับงานนี้ครับนางเอกพิ้งค์พลอย ปภาวดีเนี่ยก็อยากจะหาทางช่วยครูใหญ่กันนะครับผมไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมนะครับแฟนๆก็ต้องส่งกำลังใจให้เยอะๆนะครับผม
ละครเมืองแก้วก็กำลังไล่เรียงตัวละครว่าใครทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยทุกๆคนก็เพิ่งได้รู้จักตัวละครกัน แต่ว่าทุกตัวละครเนี่ยเป็นสีเทา พร้อมที่จะพลิกสถานการณ์ได้เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมละครเมืองแก้วกันนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสหลังข่าวค่ะ รับรองว่าถ้าลืมดูครั้งเดียวนะ จะแบบจะพลาดไปทั้งชีวิตเลย
เออ
ชอบตรงนี้
ก็สามารถรอติดตามได้นะครับผมเมืองแก้วนะครับคืนนี้นะครับ
ครับ
สองทุ่ม 40 นาทีนะครับกำลังสนุกเลยฮะ
จัดไปเลยนะครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ